ครั้งที่ 196
ข้อความต่อไปมีว่า ครั้นสีหเสนาบดีเห็นธรรมะแล้วบรรลุธรรมะแล้วรู้ธรรมะแจ่มแจ้งแล้วอย่างลงสู่ธรรมะแล้วข้ามความสงสัยได้แล้ว ปราศจากถ้อยคำแสดงความสงสัย ถึงความเป็นผู้แกล้วกล้าไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในคำสอนของพระศาสดา ได้กราบทูลคำนี้แด่พระผู้มีพระภาคว่า ขอพระผู้มีพระภาคพร้อมกับภิกษุสงฆ์จงทรงพระกรุณาโปรดรับภัตตาหารของข้าพระพุทธเจ้า เพื่อเจริญบุญกุศลและปีติปราโมทย์ในวันพรุ่งนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงรับอาราธนาโดยดุษณีภาพ ครั้นสีหเสนาบดีทราบอาการที่ทรงรับอาราธนาของพระผู้มีพระภาคแล้วได้ลุกจากที่นั่งถวายบังคมพระผู้มีพระภาคทำประทักษิณกลับไป ต่อมาสีหเสนาบดีใช้มหาดเล็กผู้หนึ่งว่า พนายเจ้าจงไปหาซื้อเนื้อสดที่เขาขาย แล้วสั่งให้ตกแต่งขาธนียะโภชนียาหารอันประณีต โดยผ่านราตรีนั้นแล้ว ให้มหาดเล็กไปกราบทูลภัตตการแด่พระผู้มีพระภาคว่า ถึงเวลาแล้วพระพุทธเจ้าข้าภัตตาหารเสร็จแล้ว ที่ว่าท่านสีหเสนาบดี ได้สั่งมหาดเล็กผู้หนึ่งว่าจงไปหาซื้อเนื้อสดที่เขาขาย แล้วก็สั่งให้ตกแต่งขาธนียะโภชนียาหารอันปราณีต ท่านเป็นพระโสดาบันบุคคล ท่านไม่มีเจตนาที่จะให้ฆ่าสัตว์ในการที่จะทำบุญ ข้อความต่อไปมีว่า ครั้นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสก ถือบาตรจีวรเสด็จพระพุทธดำเนินไปทางนิเวศของสีหเสนาบดี ครั้นถึงแล้วประทับนั่งเหนือพุทธอาฏที่เขาจัดถวายพร้อมกับภิกษุสงฆ์ ก็โดยสมัยนั้นแลพวกนิครนเป็นอันมาก พากันประคองแขนคร่ำครวญไปตามถนนหนทางสี่แยกสามแยกทั่วทุกสายในพระนครเวสาลีว่า วันนี้สีหเสนาบดีล้มสัตว์ของเลี้ยงตัวอ้วนๆทำอาหารถวายพระสมณโคดม พระสมณโคดมทรงทราบอยู่ยังเสวยเนื้อนั้นที่เขาทำเฉพาะเจาะจงตน นี่เป็นความจริงหรือเท็จของพวกนิครนเกิดความเดือดร้อน ทนไม่ไหวแล้วที่ท่านสีหเสนาบดีเป็นผู้ที่ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ขณะนั้น มหาดเล็กผู้หนึ่งเข้าไปเฝ้าสีหเสนาบดีทูลกระซิบว่าขอเดชะ ฝ่าพระบาทพึงทราบว่านิครนมากมายเหล่านั้น พากันประคองแขนคร่ำครวญไปตามถนนหนทางสี่แยกสามแยกทั่วทุกสายในพระนครเวสาลีว่า วันนี้สีหเสนาบดีล้มสัตว์ของเลี้ยงตัวอ้วนๆทำอาหารถวายพระสมณโคดม พระสมณโคดมทรงทราบอยู่ยังเสวยเนื้อนั้นที่เขาทำเฉพาะเจาะจงตน ข้อความในพระไตรปิฎกมีว่า สีหเสนาบดีตอบว่า ช่างเถิดเจ้า ท่านเหล่านั้นมุ่งติเตียนพระพุทธเจ้า มุ่งติเตียนพระธรรม มุ่งติเตียนพระสงฆ์มานานแล้ว แต่ก็กล่าวตู่พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นด้วยถ้อยคำอันไม่มี เปล่าเท็จไม่จริงยังไม่หนำใจ ส่วนพวกเราไม่ตั้งใจปลงสัตว์จากชีวิตแม้เพราะเหตุแห่งชีวิตเลย ครั้งนั้นสีหเสนาบดีอังคาสภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขด้วยขาธนียะโภชนียาหารอันประณีตด้วยมือของตน จนยังพระผู้มีพระภาคผู้เสวยเสร็จ ทรงนำพระหัตถ์ออกจากบาตรให้ห้ามพัดแล้วนั่งเฝ้าอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้สีหเสนาบดีผู้นั่งเฝ้าอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เห็นแจ้งสมาทานอาถานร่าเริง ด้วยธรรมมีกถาแล้วทรงลุกจากที่ประทับเสด็จกลับไป เรื่องสีหเสนาบดีจบ เรื่องธรรมดาในครั้งโน้นที่ยังไม่ทรงดับขันธ์ปรินิพพาน เห็นความต่างกันของผู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิกับผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ สำหรับพระผู้มีพระภาคเองนั้น ทรงทราบว่าท่านสีหเสนาบดีได้ให้ภัตตาหารเป็นทานกับพวกนิครนเป็นเวลานานมาแล้ว เพราะฉะนั้นด้วยพระมหากรุณา ก็ไม่ได้ทรงให้ท่านสีหเสนาบดีหยุดการให้ภัตตาหารแก่พวกนิครนนาตบุตร แต่พวกนิครนนาตบุตรซึ่งไม่ใช่เป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิก็ทนไม่ไหว ถึงแม้ว่ามีข้อความใดที่ไม่จริงพวกนิครนก็กล่าวได้ นี่เป็นความต่างกันของผู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิกับผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีจดหมายของท่านผู้ฟังท่านหนึ่งซึ่งก็มีข้อความที่ควรจะได้เรียนชี้แจงท่านเจ้าของจดหมาย ขอเชิญท่านผู้ฟังสักท่านหนึ่งอ่านข้อความในจดหมายนี้ค่ะ
ที่บ้าน 8 กย 14 เรียนคุณสุจินต์ทราบ กระผมพยายามติดตามผลงานของคุณทางเทปวิทยุมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว จำได้ว่าประมาณ4 ปี ในเรื่องแนวทางการเจริญวิปัสสนา ยังจับประเด็นไม่ได้ ทั้งๆที่ผมพยายามจับประเด็นเหลือเกินก็จับไม่ได้ ทั้งนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าผมปัญญาน้อยไปก็อาจเป็นได้ เพราะว่าฟังดูแล้วรู้สึกว่าวกวนเหลือเกิน จับต้นชนปลายไม่ถูก คุณพูดเหมือนว่า คุณไม่อาจารย์ นี่จดหมายเขียนอย่างนี้นะครับ คุณไม่อาจารย์ แต่คุณพูดเหมือนกับว่ากำลังโต้วาทีอยู่กับท่านผู้ฟัง หรือแม้กระทั่งศิษย์ของคุณเท่านั้น เพราะว่าคุณมุ่งหมายที่จะเอาชนะ ในประเด็นที่คุณพูด หรือคุณตั้งขึ้นมาทั้งๆที่บางครั้งผมฟังคุณแล้ว ผมว่าคุณผิดทั้งเพ แต่คุณก็ยังตะเบงที่จะเอาชนะ ไม่สมกับคุณเป็นเมธีชนเลย ในบางครั้งคุณยกพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยขึ้นมาอ่าน และอ้างอิงคุณก็เอาความคิดเห็นของคุณไปผสมปนเปอยู่ด้วยเสมอทุกๆครั้ง หรือทุกกรณีหรือทุกๆสูตรที่คุณยกมาอ้างอิง ผมไม่เคยได้ยินว่าคุณเอาอรรถกถาฎีกาหรืออนุฎีกามาอ่านบ้างเลยอย่างน้อยคุณควรเอาฎีกามาอ่านและเปรียบเทียบกับสูตรบางสูตรในพระไตรปิฎกที่คุณยกขึ้นมา อ้างนั้นบ้างก็ยังดี ผมเชื่อแน่ว่าในฎีกานั้นอธิบายสูตรที่คุณยกขึ้นมานั้น ไม่เหมือนอย่างที่คุณอธิบายเป็นแน่ และเคยตั้งปัญหาถามคุณหลายครั้ง ทั้งที่ประเด็นนั้นยังไม่กระจ่าง คุณก็เปลี่ยนประเด็นเสีย ซึ่งผิดกับหลักวิชาครู หลักวิชาครูนั้นเมื่อยกประเด็นขึ้นมาแล้วควรให้คำอธิบายในประเด็นนั้นเสียก่อน แล้วค่อยอธิบายพยายามเพื่อความให้ความประเด็นนั้นขาวกระจ่างนี่ท่านว่าอย่างนี้นะครับแล้วค่อยอธิบายพยายามเพื่อความให้ความประเด็นนั้นขาวกระจ่าง แต่ทุกครั้งผมไม่เคยพบอย่างนี้เลย มีแต่ความเป็นไป ของชนผู้เต็มไปด้วยกิเลสคือตัวมานะทิฏฐิตัวเบอเร่อ โดยการที่จะเอาชนะตะบัน โดยไม่คำนึงถึงว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นเป็นธรรมะที่ละเอียดอ่อนสุขุมคัมภีรภาพไม่อยู่ในวิสัยของผู้ที่มีกิเลส ขออภัยที่จะใช้คำว่า ปุถุชนซึ่งแปลว่าอะไร คุณก็คงรู้ซึมซาบดีแล้ว ฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธด้วยกัน ผมจึงอยากใคร่ติงคุณไว้สักนิดหน่อย เพื่อความเจริญของคุณและของศาสนา ในฐานะที่เราเป็นพุทธบุตรเหมือนกัน ขอคุณจงอย่า ได้พิฆาตศิษย์ด้วยตักกโวหารเลย เพราะผมสงสารศิษย์ของคุณเหลือเกิน ที่ติดตามอาจารย์มา ตั้ง4 ปีแล้ว ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลย แม้แต่การริเริ่ม ต้นของคำว่าวิปัสสนา ศิษย์ของคุณก็ยังไม่รู้เลย เพราะว่าแต่นี้อาจารย์ผู้กลัวอัตตาเสียจริง ไม่ว่าอะไรจะตั้งต้นที่ไหน คุณก็อ้างว่าสิ่งนั้นเป็นอนัตตา อย่าไปทำอย่างนั้นเลย มันเป็นอัตตา ลูกศิษย์ก็เลยลาน ทำอะไรก็ไม่ถูก ตั้งต้นก็ไม่ได้ คุณเอ๋ย การทำงานทุกอย่าง ถ้าไม่มีการเริ่มต้น คำว่าความสำเร็จจะมีมาได้อย่างไร ทั้งนี้โดยสามัญสำนึกทั่วๆไป การขึ้นต้นไม้ มักก็ต้องขึ้นทางโคนต้นก่อน เป็นการเริ่มต้น แล้วจึงจะถึงจุดหมายที่ต้องการ จริงไหม คุณว่าอย่างเช่นรูปนามของคุณ ผมฟังดูแล้ว เปรอะไปหมด บางครั้งก็ให้รูปทั้ง28รูป นามอะไรอะไรก็ให้รู้ให้หมด นามมีตั้ง121 โดยพิสดารและโดยย่อ89 จะให้รู้ทั้งหมด ถ้าอย่างนั้นแล้วก็นามอีกส่วนหนึ่ง อันเป็นส่วนที่อยู่ในภวังค์อีก ทำไมคุณไม่เคยพูดถึงเลยล่ะ ถ้าอย่างนั้น ศิษย์ของคุณก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นธรรมะเลย ทั้งในส่วนกายาปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน และธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เพราะว่าคุณไม่ยอมให้ตั้งต้นเลย เพราะอะไร เพราะคุณกลัวจะไม่ดังใช่ไหม ที่บังเอิญไปสอนเหมือนคนอื่นเข้า ได้โปรดเถิด อย่าตะบึงตะบอนเลย โปรดจงละทิฏฐิของคำว่าอาจารย์ลงเสียเถิด เดินไปหาความรู้ใหม่เพื่อปรับให้เข้ากับท่านพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระ คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพประสิทธิ์มุนี กราบเรียนถามท่าน ในเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานและสูตรต่างๆที่คุณข้องใจ และอาจหารใช้อัตโนมัติ กราบเรียนถามท่านเถิด ขออภัย ยี่ห้อปท9คงไม่ทำให้คุณผิดหวังได้ และอีกอย่างหนึ่งได้โปรดย้อนไปศึกษาพระอภิธรรมในส่วนที่เป็นสูตรต่างๆ หนึ่งสูตรนั้นเรียกว่ามทาปัฏฐาน ในนี้เขียนว่ามทา จงเปิดดูในบทว่าด้วยกรรม ที่ท่านบอกว่าได้แก่เจตนาและเจตนานี้มีสองเกิดขึ้นได้กับจิตทุกๆประเภทโปรดไปศึกษาให้ละเอียดแล้วคุณจะได้พบจุดเริ่มต้นเสียที สุดท้ายนี้ผมขออภัยเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถจะนับถือคุณเป็นอาจารย์ได้ เพราะคุณความรู้น้อยกับผมเหลือเกิน ตอนจบขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยจงช่วยบันดาลให้คุณจงเป็นนักปฏิบัติที่สมบูรณ์ในอนาคตอันใกล้นี้ จะได้ไม่พูดโดยอาศัยกินตามยปัญญาของคุณเสียทีคุณจะได้พูดอย่างนักปฏิบัติที่แท้จริง โดยไม่เอาชนะกันด้วยโวหาร หากแต่ว่าจะพิจารณากันโดยในอารมณ์ของนักปฏิบัติซึ่งเกิดขึ้นโดยสุขุมลึกซึ้งกว่าจินตาปัญญาของคุณเสียอีกเป็นไหนๆเอาละครับขอสวัสดีเพียงเท่านี้ ไม่ให้พรกันละเดี๋ยวจะกลายเป็นอัตตาอโหสิ เคารพพุทธบุตร
วันนี้ต้องขออภัยท่านผู้ฟังนะคะที่จะขอตอบจดหมายของ ท่านผู้ฟังที่ใช้นามว่าพุทธบุตร ข้อหนึ่งที่คุณพุทธบุตรเขียนมาว่า ยังจับประเด็นไม่ได้ ประเด็นของการเจริญสติปัฏฐานนั้นคือปัญญาที่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง การที่ปัญญาจะรู้ชัดอย่างนั้นได้ก็จะต้องอาศัยสติการระลึกตรงลักษณะสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ รู้ว่าสภาพนั้นไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลจริงๆ จึงจะละการเห็นผิดที่เคยยึดถือสภาพธรรมะนั้นว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนได้ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดข้ามการที่จะระลึกรู้ลักษณะของนามและรูปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ผู้นั้นก็จะฟังเรื่องแนวทางเจริญวิปัสสนาไม่เข้าใจ และก็สติก็ไม่เกิดขึ้นไม่ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ข้อสองที่ว่า ผมไม่เคยได้ยินว่าคุณเอาอรรถกถาฎีกาหรืออนุฎีกามาอ่านบ้างเลย ไม่ใช่ว่าข้อความในอรรถกถาจะขัดแย้งกับข้อความในพระไตรปิฎกเพราะเหตุว่าที่ท่านอรรถกถาจารย์นำข้อความต่างๆมาประมวลไว้ได้เพื่อให้ความสะดวกแก่ผู้ศึกษาธรรมะรุ่นหลังนั้นท่านก็จะต้องเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมีความเข้าใจในอรรถะในพระไตรปิฎก แล้วก็ประมวลข้อความในพระไตรปิฎกนั่นเองมาเป็นอรรถกถา เพราะฉะนั้นข้อความก็ตรงกัน แต่ว่าส่วนมากท่านผู้ฟัง ก็จะเคยผ่านเคยฟังแต่ข้อความในอรรถกถาไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้รับทราบข้อความเต็มโดยตรงจากพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าเป็นโอกาสดีที่เมื่อท่านมีความสนใจในธรรมะ ท่านก็ควรที่จะได้รับทราบข้อความโดยตรงจากพระไตรปิฎกเพื่อจะได้พิจารณาให้ละเอียดและก็กว้างขวางชัดเจนยิ่งขึ้น ส่วนมากจึงได้นำข้อความในพระไตรปิฎก ในอรรถกถา มาประกอบชี้แจงความหมาย เพื่อให้ท่านเข้าใจชัดเจนขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณพุทธบุตรได้ติดตามฟัง คุณพุทธบุตรก็คงจะไม่กล่าวหาว่าดิฉัน ไม่ได้นำเอาอรรถกถา ฎีกาหรืออนุฎีกามาอ่านบ้างเลย สำหรับเรื่องฎีกา หรือว่าอนุฎีกานั้นก็เป็นคำที่อธิบายเพียง พยัญชนะบางพยัญชนะเท่านั้น แต่ว่าข้อความที่อธิบายมากก็จะมีครบถ้วนในพระไตรปิฎกและในอรรถกถาส่วนในคัมภีร์รุ่นหลังต่อไปนั้นก็เป็นข้อความที่อธิบายคำเป็นส่วนมากซึ่งข้อความก็ตรงกัน สำหรับอรรถกถาที่ได้เคยนำมาอ่านก็มีทั้ง อรรถกถาของพระวินัย พระสูตรและพระอภิธรรม เช่น สมันตปาสาธิกาเป็นอรรถกถาพระวินัยปิฎก สุมังคละวิลาสินีอรรถกถาของทีฆนิกายปปัญจสูทนีอรรถกถามัชฌิมนิกายสารัตถปกาสินีอรรถกถาสังยุตตนิกายมโนรถปุรณีอรรถกถาอังคุตตรนิกาย ปรมัตถโชติกาอรรถกถาขุททกนิกายเป็นต้น ถ้าท่านผู้ฟังรับฟังรายการนี้โดยตลอดก็จะได้ฟังข้อความจากอรรถกถาเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าไม่ได้เคยนำมาอ่านเลย อีกประการหนึ่งที่คุณพุทธบุตรคิดว่า ข้อความในอรรถกถานั้นคงจะไม่ตรงกับคำบรรยายที่ดิฉันบรรยาย ก็เป็นที่น่าเสียดายนะคะที่คุณพุทธบุตรไม่ได้ยกข้อความประการหนึ่งประการใดขึ้นมาประกอบให้ชัดเจนว่าที่ว่าไม่ตรงนั้นน่ะคือเรื่องอะไร และก็ข้อความในอรรถกถาฎีกามีว่าอย่างไรแล้วดิฉันบรรยายคลาดเคลื่อนอย่างไร ซึ่งถ้าคุณพุทธบุตรเห็นว่าไม่ถูกต้อง ก็ควรที่จะได้กล่าวถึงข้อนั้นและก็ยกอรรถกถาฎีกา ขึ้นมาประกอบชี้แจงให้เห็นว่าผิดอย่างไรหรือว่าคลาดเคลื่อนอย่างไร ข้อที่ว่า และเคยตั้งปัญหาถามคุณหลายครั้ง ทั้งๆที่ประเด็นนั้นยังไม่กระจ่างคุณก็เปลี่ยนประเด็นเสีย ข้อนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะคือถ้าคุณพุทธบุตรจะกรุณายกประเด็นที่ยังสงสัยข้องใจขึ้น ว่ายังสงสัยข้องใจเรื่องอะไร และก็ที่เปลี่ยนประเด็นนั้นเปลี่ยนอย่างไร ก็คงจะช่วยทำให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาเห็นว่า เป็นประเด็นที่ประกอบด้วยเหตุผลและหลักฐานหรือไม่ หรือว่าที่จำเป็นต้องเปลี่ยนประเด็น หรือว่าจำเป็นต้องตัดประเด็นนั้นออกไปเพราะ ไม่ประกอบด้วยหลักฐานและไม่ประกอบด้วยเหตุผล สำหรับข้อที่ว่า พิฆาตสิทธิ์ ส่วนใหญ่ที่ได้รับฟังจากท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังก็อนุโมทนาทำให้ท่านเข้าใจสภาพธรรมะทำให้เข้าใจธรรมวินัยชัดเจนขึ้น และก็ทำให้ท่านเจริญสติปัฏฐานซึ่งเป็นประโยชน์ในชีวิตด้วย เพราะฉะนั้นการที่ผู้หนึ่งผู้ใดได้รับประโยชน์จากธรรมะมีความเข้าใจในพระธรรมวินัยมากขึ้น และเจริญสติปัฏฐานด้วยนั้นไม่ชื่อว่าเป็นการพิฆาตผู้นั้น ที่ว่า บางครั้งก็ให้รู้รูปทั้ง28รูปรูปนามอะไรอะไรก็ให้รู้ให้หมดนามมีตั้ง121โดยพิสดารและโดยย่อ89จะให้รู้ทั้งหมด ถ้าอย่างนั้นแล้วก็นามอีกส่วนหนึ่งอันเป็นส่วนที่อยู่ในภวังค์อีกทำไมคุณไม่เคยพูดถึงเลยล่ะนี่เป็นข้อความจากจดหมายของคุณพุทธบุตร ซึ่งถ้าคุณพุทธบุตรเป็นผู้ที่ฟังรายการนี้โดยตลอดคงจะไม่เข้าใจผิดอย่างนี้ เพราะเหตุว่าคุณพุทธบุตรกล่าวว่าบางครั้งก็ให้รู้รูปทั้ง28รูป ไม่เคยมีสักครั้งเดียวนะคะ ที่จะให้ท่านผู้ฟังรู้รูปรวมกันทั้ง28รูป ในการบรรยายแต่ละครั้งก็ได้เรียนชี้แจงว่า ขณะใดที่สติเกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ สติจะระลึกรู้ลักษณะของนามทีละหนึ่งนาม รูปทีละหนึ่งรูปหรือว่าทีละลักษณะ จึงจะชื่อว่าสติเกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของนามหรือลักษณะของรูปซึ่งเป็นธรรมชาติที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน และในการบรรยายตลอดมานะคะไม่ได้เคยให้ท่านผู้ฟังไปรู้รูปที่ไม่สามารถจะรู้ได้ ใน28รูปรูปใดปรากฏ ถ้าสติไม่ระลึกรู้ในขณะนั้นเป็นความไม่รู้เป็นอวิชชา เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปขวนขวายไปรู้สิ่งที่ไม่ปรากฏ ไปรู้รูปที่ไม่ปรากฏที่ไม่มีลักษณะปรากฏ หรือว่าจะไปรู้นามที่ไม่ปรากฏ ไม่มีลักษณะปรากฏ ก็ไม่ได้เคยบรรยายว่าให้ไปรู้ทั้งหมด คือให้รู้ทั้ง28รูป และก็ให้รู้นามทั้ง121ดวง หรือ89ดวง ถ้าท่านผู้ฟังจะฟังทบทวนอีก ท่านก็จะได้ทราบว่า สติระลึกรู้ลักษณะของนามที่ปรากฏ ลักษณะของรูปที่ปรากฏ แต่ไม่ใช่มีนามปรากฏมีรูปปรากฏแล้วไม่รู้จะไปรู้สิ่งที่ไม่ปรากฏ อย่างทางตา ถ้าท่านที่ศึกษาปรมัตถธรรม ท่านก็ทราบได้ว่า เวลาที่ปัญจทวาราวชนะจิต เกิดขึ้นเพราะ รูปารมณ์สีกระทบจักขุปสาทะ เป็นปัจจัยให้จิตเกิดขึ้นรำพึงถึงอารมณ์ที่กระทบนั้น จิตในขณะนั้น คือปัญจทวาราวชนะจิตเกิดขึ้นแล้วดับไป ต่อจากนั้นถ้าเป็นอารมณ์ทางตาก็เป็นปัจจัยให้จักขุวิญญาณเกิดขึ้นเห็นสิ่งที่กำลังปรากฏทางตา เมื่อจักขุวิญญาณจิตดับไปแล้วสัมปติชนะจิตเกิดขึ้นรับรู้อารมณ์นั้นต่อจากจักขุวิญญาณ